แห่ยินดีแพรวพราวแสงทองคลอดลูกชาย น้องโตเกียว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดปลื้ม นาริตะมีน้องชายแล้ว หมอลำซิ่ง แพรวพราวแสงทองคลอดลูกชายตั้งชื่อน้องโตเกียว สามีหนุ่มผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดปลื้ม แฟนคลับแห่ยินดีล้นหลาม สุดเซอร์ไพรส์หมอลำซิ่งชื่อดังแพรวพราวแสงทองคลอดลูกชายแล้ว เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกหก โดยตั้งชื่อว่าน้องโตเกียว ซึ่งก็น่ารักน่าชังมากเลยนะคะ สุขภาพของน้องก็แข็งแรง สร้างความปลื้มใจให้กับสามีหนุ่มบิ๊กธิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เฝ้าดูแลภรรยาและลูกไม่ห่าง โดยแพรวพราวได้โพสต์ภาพน้องโตเกียวที่ออกมาลืมตาดูโลกแล้วพร้อมระบุว่า เซอร์ไพรส์ ลืมตาดูโลกแล้วครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโตเกียว เด็กชายทิติพัฒน์วารุณ เกิดวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกหก เกิดเวลา ศูนย์เจ็ดจุดสี่เจ็ด น น้ำหนัก สองจุดแปดหกศูนย์ กรัม ลูกแม่แพรว พ่อบิ๊ก น้องชายพี่นาริตะค่ะ ซึ่งก็มีเพื่อนศิลปินนักร้องลูกทุ่งหมอลำ รวมทั้งแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาแสดงความยินดีกับแม่แพรวพราวและพ่อบิ๊ก รวมทั้งน้องนาริตะที่มีน้องชายแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ วี วี่ News ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ